คิรินยิง ทุกคนต้องช่วยกันเฮ้ย เอ้ย นิ่งๆนะ พี่ไม่เก่ง
อุ้ยทำไมหน้าสบายอย่างนั้นล่ะลูก
ไหวไหม ไหวไหม1 นาที ดีไหมดีไหม เอ็นคาบลูก
จ๋า มันสั้นไปไหมอ่ะ
ทีมงานอะไรเนี่ยบอกคำใบ้อะไรตอนนี้ลืมไปหมดแล้วเนี่ยแล้วแต่งตัวอะไรกันมานี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่ยทีมงานอะไรเนี่ยบอกคำใบ้อะไรตอนนี้ลืมไปหมดแล้วเนี่ยแล้วแต่งตัวอะไรกันมานี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ไง ทองสมบูรณ์คลับ
เรามาอยู่กันที่ไร่ทองสมบูรณ์
โหนี่บอกเลยมามีแต่งตัวเนี่ยนึกว่าเราจะได้ไปแบบ
เกาหลี
เกาหลีเออใช่
เกาหลีดาดาล่ะดาดาเหมือนจะไปไหนอ่ะ
มวย hardcore
เหมือนจะไปมวย hardcore อ้าวคิรินเหมือนจะไปไหน
เหมือนจะไปว่ายน้ำ
เหมือนจะไปว่ายน้ำเอาแล้วเอเดนล่ะ
มาลิงกิงกองมาลิงกิงกอง
กองมาลิงกิงกองร้องไงนะ
ขอโทษทีเขาว่าเป็นมาลิงกิงกองมาลิงกองแก
เดี๋ยวบอลองกองแกงเราอ่ะ
เราไปไหนเราอ่ะแต่งตัวไปไหนเนี่ย
คอนโดคอนโดคอนโด
และสรุปแล้วเราไม่ได้ไปไหนเลยเรามาที่ไร่ทองสมบูรณ์นั่นเองเราใส่ชุดที่เป็นคอนเซปต์อะไรที่ผิดมาก
ก็ดาดาเป็นคนเลือกมาไงเสื้อผ้า
ไม่ใช่พี่เบนซ์เขาบอกไอ้นี่ไงบอกโจทย์คืออะไรนะพี่เบนซ์
กลางป่าผจญภัยต่อสู้ล่าสัตว์สูดอากาศบริสุทธิ์
น่ะ ได้ยินไหม
สูดอากาศบริสุทธิ์
สูดดาดาใส่อะไรลูก ดาดาใส่อะไร
สูตร
ถูกไหมสูตรอากาศ
ไม่ใช่สูตรอากาศบริสุทธิ์มันต้องประมาณว่าแบบจะไปเกาหลีไปญี่ปุ่นนี่เห็นไหมสูตรอากาศบริสุทธิ์บอกแล้วมันผิดเลยต่อสู้นี่ไงต่อสู้
ต่อสู้
นี่อะไรเนี่ย
ว่ายน้ำอ๋อผจญภัยไงแบบพายเรือว่ายน้ำในทะเล
ไม่มี เอเดนอะไรอ่ะ
เอเดน
เอเดนอะไร เอเดนอะไร เอเดนอะไร
เอเดนยอม พักแล้ว
ผิดไปหมดเลย
ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำดีกว่า
แล้วเรามาทำอะไรที่นี่
เรามาทำอะไรที่นี่เอาบอกเลยดีกว่ามา
ที่นี่มันคือแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดเป็นอันดับ7ของโลก
เฮ้ย โอ้ยโอโซน
แล้วก็อ้อมล้อมด้วยธรรมชาติ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นทีมครอบครัวที่แต่งมาคือผิดหมด
ผิดหมด
อันนั้นก็ไม่ต้องบอกก็รู้ล่ะ
โอเคก็เข้าใจแล้วแหละ
นะ
เพราะฉะนั้นทีมงานเตรียมชุดไว้ให้เปลี่ยนเดี๋ยว
เตรียมชุด
เดี๋ยวก่อนนะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อะไร
ไปนู้นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มา
คือเราต้องไปเจอใคร
เจอพี่วิฟ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยหล่อกันทุกคนเลยพร้อมแล้วสำหรับการรับโจทย์ของเราในวันนี้โจทย์มันคืออะไรครับพี่เบนซ์
วันนี้นะคะจะให้ทางครอบครัวนั่งบนวัวจักรกล
วัวจักคน
วัวจักรกลเป็นพันธุ์ใหม่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
ไม่ใช่ละลูกเคยเห็นไหม
ฮะ
ที่มุนอะ
ภารกิจแรกให้ครอบครัวนั่งบนวัวจักรกลเพื่อปรับพื้นฐานแรกที่จะไปทรงตัวบนม้าจริง
โอ้ย
ซึ่งทางครอบครัวต้องทำระยะเวลารวมกันทั้ง5คนให้ได้มากกว่า2นาที
อุ้ย
ถ้าทำสำเร็จจะได้ยศ guyharufamily ไปประดับที่อก
โอ้ย
อันนี้คือดาวใช่ไหม
ยศดาว
ถ้าเราทำได้เราจะมาติดบนเสื้อเราถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อ้าว
เอาละ
เดี๋ยวสมมติคิริน10วินาทีไนร่า10วินาทีดาดา1วินาทีมามีต้อง1นาที40วิอย่างเงี้ยอ้าวเราสู้ไหม
เราช่วยกันเราจะทำเพื่อสิ่งนี้โอเคไหม
ใครอยากได้อันนี้ขอเสียงหน่อย
2 นาทีทีมเวิร์คพวกเราทำได้ใช่ไหมใช่
ใช่
รวมพลังไปเลย
ไป
เราจะดูนะครับว่าน้องเขาทรงตัวได้ดีขนาดไหนนะครับ เราจะหมุนหนึ่งรอบนะครับ หมุนหนึ่งรอบ โอเค พร้อมแล้วตีตูดวัวหนึ่งทีเบาๆ โอเคครับรู้หนึ่ง
เอา ตี แรงด้วยตีแรงด้วยโอ้ย จอน
มีทั้งหมด8เลเวลนะฮะยังไหวยกไม้ยกมือโบกไม้โบกมือให้กล้องหน่อยครับ
อันนี้
ครับแค่นี้นะฮะเดี๋ยวว่าสีแล้วครับเอาละบัวกะทิแล้วครับ
เย่ตบมือให้จอนหน่อยจอนเล่นให้ดูแล้วใครจะเป็นคนที่หนึ่ง
เอาคิรินในล่าเอเดนเป็นคิรินในล่า
โอเค
เอเดนคิรินไนล่ามีมีดาดาโอเคเอเดนพร้อมไหม high five
พร้อมไหมพร้อม
เอเดนสู้ๆเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วเอเดนง่ายไหม
นี่มันแรงกว่า
ไอ้นี่ยกมือ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ไปกันเลยครับ
เริ่ม
เริ่มแล้ว
เลเวลที่หนึ่ง ดูซิว่าเอเดนกับจอนใครจะชนะ เยี่ยมเอเดนเยี่ยม
เอาครับผ่านไป15วิครับ
โอ้ย15วิแล้วเอเดน เอเดนนอนทำไมเอเดน ดีไหม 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 สรุปตะกี้นี้ครับเอเดนได้ไป28วินาทีเลย ต่อไปคือตาของคีรินแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สุดยอด
โอ้ยกระโดดขึ้นเลย
เอา
จับดีๆนะ
3 2 1
เริ่ม เอาแล้ว
เดี๋ยวว่าหนึ่งเริ่มแล้วนะฮะ
เอาแล้วคีรินกับเอเดนใครจะได้เวลาเยอะกว่ากันนี่
โบกมือได้ครับโบกไม้โบกมือพ่อมีชิวๆพ่อชิว
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงแน่
ๆเดี๋ยวว่าสองครับ
โอ้โห
โอ้ยร้องโอ้ยแล้ว35วิแล้วครับ
โอ้ยจะอ้วก
วัว
โอ้ย
สู้เขาสู้เขา เดี๋ยวว่าสี่ครับมาแล้วครับ
เลเวล4แล้วดี
เดี๋ยวว่าสี่แล้วเดี๋ยวสี่แล้ว จะไหวไหม ไหวไหม1 นาที นาทีตกลง1 นาทีพอดีเลย โอ้โห สุดยอด
เก่งมาก
สุดยอดไปเลย
อ้าวตอนนี้ตาใครแล้วตาไนล่า ถ้าไนล่าอยู่ได้30วินาทีนะถือว่าชนะเลยเราจะได้เหรียญขึ้นมาทันทีโอเคไหมพี่ล่า พี่ล่าต้องทำให้ได้นะสู้ๆ30วินะเอาให้ได้นะ โอเคไหมกอดเชือกนะ ดีมาก เฮ้ย ไนล่า ดีมากไนล่า
ดีลูก
เดี๋ยวหนึ่ง
เลเวลหนึ่ง
เริ่ม
เริ่มแล้วเฮ้ย เอ้ท่าดีท่าดีไนล่าเยี่ยมมาก
สองแล้วครับ
เลเวล2แล้ว
ผ่านไป15วิครับ
15วิแล้วครึ่งทางแล้วพวกเรา
ไนล่าสู้ๆอุ้ยทำไมหน้าสบายอย่างนั้นล่ะลูก ไหนขอบอกมือไหนบอกมือ หน่อยค่ะบอกมือหน่อยค่ะ ไม่กล้าทำอะไร
นี่เขาใช้สมาธิสูง
เลเวล3ครับ
เลเวล 3เอ้ยเก่งอ่ะนี่
น้องบอกว่าสบายมากฮะ
เอ็นหลังหน่อยเอ็นหลังหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเอ้ยจิกไว้ลูกจิกไว้
ไว้คนน้องหรือเปล่าฮะต้องตัวให้ดี
เอาให้ได้
แล้วเลเวล4มาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไป ไป ไปเก่งมากเก่งมาก ตกแล้ว เก่งมาก สุดยอดไป
ยอด1 นาทีครับ1 นาที
1 นาที เราทำภารกิจนี้สำเร็จแล้ว
เด็กๆ3คนทำเวลารวมกันได้2 นาที 28 วิถือว่าชนะไปเลย
แล้วรู้ไหม
ดีใจเหรอ
ดีใจไหม ดีใจตอนนี้ช็อกอยู่ช็อกอยู่ นี่เท่ากับหมามีกับดาดาไม่ต้องเล่นเลยแต่เราจะเล่นไหม
ครับอยากดูมีกับดาโชว์ครับ
เขาเรียกมาเราก็ต้องเล่น
มามีก่อนขอต่อรองทีมงานได้ไหม
ว่า
ถ้ามีกับดาทำรวมกันได้อีก2 นาทีขอเพิ่มดาวอีกอันหนึ่ง เด็กๆเราอยากได้ดาวเดียวหรืออยากได้2 ดาวบอกไป
อยากได้พันดาวพันดาวพันดาว
พันดาวเหรอเอาที่ภารกิจนี้ก่อนดิ
ทีมงานได้ไหม
ได้แต่จะเริ่มจับเวลาตั้งแต่เลเวล3
ครับเริ่มตั้งแต่เลเวล3เลยครับ
เพิ่มยศให้
โอ้ยโอเคอ้าวมามีไป
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ้น่าจะลำบากเลยลูกไม่น่าเกิน10 วิ
โอ้ทั้งอาลีโมลิงสายหดพร้อมแล้วไปเลย
มามีสู้ๆ เอาให้ได้นานๆเลยแบบนี้ เฮ้ยมีเก่งไหม
เลเวล4แล้วครับ เลเวล4ครับ ภาพ slow motion
ไม่น่าเกิน10 วิ
เลยครับ
22 วิ
น้อยกว่าเอเดนอีกอะลูก
อ้าวอยากได้อีกดาวไหมลูก
อยาก
โอเคถ้าอยากได้เดี๋ยวจะไปพยายามขโมยมาให้นะ อ๋อโอเคโอเคเอามา
พร้อมแล้วเริ่มครับ
มา
เลเวล3ไปเลย
จับแน่น
นี่ สบายมากนี่ทำได้แค่นี้เหรอเดซี่
อะไรอย่าบอกมือเดี๋ยวตก
ครับครับครับ ให้จับอย่างนี้เหรอลูก
สวยครับเดี๋ยวสี่แล้วเอาละงานงอกครับไม่มีการแตะหางวัวครับแตะตูดวัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวสี่ครับนักรบตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์มาแล้ว เดี๋ยวห้าครับอีกนิดเดียวครับกลับขึ้นมาครับกลับขึ้นมา
อีก30 วินะ30 วิ
เดี๋ยวหกแล้วเดี๋ยวเจ็ดแล้ว อีกนิดเดียว1 คนแชมป์โอมี่ได้หมวกคาวบอยกลับบ้านแน่นอนเลย8 7 6 5 4 3 2 1 พ่อเมาฮะ
เดี๋ยวได้แค่ดาวเดียวเองเหรอ
ขออนุญาตให้ของรางวัลนะครับ
โอ้ ได้ของรางวัลด้วยเรา
โมบานครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับผ่านการขี่วัวกระทิงเรียบร้อยแล้วการทรงตัวเราเป็นเลิศพี่จะให้คนละ2ดวงก่อนที่เราจะไปขี่ม้าจริงเก่งมากครั้บ
เย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อีลิน
คนต่อไป
สองดวง เอเดน
เก่งมากครับเก่งมากเลย
ขอบคุณครับ
โอเคหลังจากที่พวกเรานะครับได้ลองขี่วัวกระทิงกันแล้วเราจะขี่ม้าจริงๆแล้ว
อุ้ย
แต่ก่อนที่เราจะขี่ม้าเนี่ยเราต้องรักเขาก่อน
โอเค
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ อ้าวไปเราให้ความรักกับม้าก่อนดีกว่าโอ
จับแน่นๆเลยนะใกล้ๆใกล้ๆ
้ ไปเลยใครจะให้ตัวไหนเอาไนล่าเลือกแล้วไนล่าไปนู่นแล้ว
เอเดนตัวนี้เอเดนตัวนี้
นี่เอเดน โอริโอเนี่ย100 ขวบแล้วลูก เชื่อไหม ไม่เชื่อ ใครจะขี่ตัวลูก
นี่ล่ะ
ไอเดนจะขี่ตัวไหน
ตัวพ่อ
ตัวพ่อเลยเหรอโอเค
ตัวพ่อแล้วคิรินน่ะขี่ตัวอะไร
คิรินขี่ตัวแม่เอเดนขี่ตัว
พ่อ
ไนล่าขี่ตัว
ลูก
โอเคตามนั้นเลย
แต่ว่ารู้ไหมอันนี้ไม่ใช่ตัวลูกนี่แก่สุดในฟาร์มนี้เลย
อ๋อเหรอ่
ใช เป็นม้าแคะ
ล่า นี่คือแม่เป็น
เหมือนหมามีเลยลูก
ไม่ใช่อันนี้คนแคะ
อ๋อ
มาแคะไม่เหมือนกันนะ
อุ้ยไนล่านี่มันผมเหมือนไนล่าเลยนี่เขาเรียกว่าผมอะไรนะ
ผมมา
โอ้โห ซีซั่นใหม่ของกุมารTravelบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนี่เพิ่งแค่แบบด่านภารกิจแรกเองอะเรายังต้องฝึกเป็นคาวบอยขนาดนี้พอเริ่มเข้าไปในไร่ทองสมบูรณ์ปุ๊บคิดดูนะภารกิจจะโหดขนาดไหนโอ้ลูกคิดว่าเราจะไหวไหมคะ
ใช่
หน้าตาไม่มั่นใจ ไหว ไหวไม่ไหวก็ดูสิวันนี้เราได้มา2 ดาวแล้วว่า เอาไปเราจะเข้าไปในไร่ทองสมบูรณ์แบบจริงจังเราจะเป็นคาวบอยแล้วประสบความสำเร็จใช่หรือไม่
ใช่ พี่ลินยิง ทุกคนต้องช่วยกันเฮ้ย เอ้ย นิ่งๆนะ เอเดนคาบลูก
จ๋า มันสั้นไปไหมอ่ะ